ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมผมขอบคุณผู้ใหญ่นะ ประเด็นของผู้ใหญ่เนี่ยมีความสำคัญและทำให้เราเห็นภาพชีวิตความเป็นอยู่ความเป็นมาของคนที่นี่ได้ชัดเจนขึ้น ผมคิดว่า คนในพรรคเพื่อไทยที่ปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็จิตวิญญาณของพรรคที่เราทำงานให้กับประชาชนมาเนี่ย ผมว่าเราคิดตรงกันนะ พี่น้องไม่ใช่คนอื่นเลยนะครับพี่น้องเป็นคนไทยเพื่อนร่วมชาติ และชีวิตหรือปัญหาของพี่น้องเป็นหน้าที่โดยตรง ของรัฐบาล ซึ่ง ถ้าพรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานบริหารในคราวนี้ ประเด็นที่พี่น้องหารืออยู่เมื่อวานนี้ ถ้าพี่น้องได้ฟังเวทีที่จังหวัดเชียงราย ฟังหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย พูดในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิที่ดินทำกิน นะครับในเรื่องของวิถีชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย ผมว่าท่านเห็นความมุ่งมั่นละ ท่านเห็นรูปธรรม นะ ถ้ายังไม่ได้ดูผมแนะนำให้วันนี้กลับไปดูคลิปย้อนหลัง ไปดูคลิปคุณแพทองธารพูดเมื่อวานที่เชียงราย พี่น้องจะเห็นเลยว่าพรรคเพื่อไทยมีลำดับขั้นตอนที่จะทำเรื่องนี้ สิ่งที่ผม ได้ยิน และผมว่ามันมันเป็นความสวยงามของวิถีชีวิตคนที่นี่ ก็คือพี่น้องไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายไปกว่า การจะได้อยู่ในผืนแผ่นดินเกิดของตัวเอง แล้วก็ได้รับสิทธิ์จากกลไกรัฐในการพัฒนารักษามัน ภาคภูมิใจกับมัน เติบโตเข้มแข็งไปกับมัน โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราพูดคุยกับพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องสิทธิที่ดินทำกินเนี่ยประเด็นใหญ่สุดคือโฉนดนะครับ แต่ของพี่น้องเนี่ย มันเป็นประเด็นที่ ไม่ได้เรียกร้องสิ่งนั้น ผมคิดว่า พรรคเพื่อไทย ก็จะต้องรับเอาการบ้าน ข้อนี้ ของพี่น้องที่นี่โดยเฉพาะยิ่งท่านสสจุลพันธ์ซึ่งพี่น้องก็เห็นว่าเป็นปากเป็นเสียงสำคัญของประชาชนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ก็จะไปผลักดันในส่วนของ รัฐบาล อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าจากการสนทนากันวันนี้ พี่น้องน่าจะเห็นภาพ ว่าในมิติทางการท่องเที่ยว ที่มันเป็นภาพใหญ่ ถ้ามองกว้างออกไปจากม่อนแจ่ม พรรคเพื่อไทยเตรียมการไว้ให้แล้วนะครับ ที่ ชาวม่อนแจ่มจะได้มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยว จำนวนมากกว่านี้ เปิดรับ เม็ดเงินรายได้ ก้อนใหญ่กว่านี้ เปิดรับโอกาสในการพัฒนายกระดับการท่องเที่ยวชุมชนยกระดับงานของวิสาหกิจของพี่น้องได้มากกว่านี้โดย สิ่งที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะขยายสนามบิน สิ่งที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะมีมาตรการอีกหลายๆอย่าง อย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคและคุณแพทองธารพูดไป เราคงไม่สามารถจะมาแจกแจงกันได้เป็นรายข้อ แต่วันนี้ เราแจกแจงกันได้ชัดอย่างหนึ่งว่าเราหัวใจเดียวกัน เราสัมผัส ว่าพี่น้องมีปัญหาอะไร สิ่งที่ท่านนายกพูดสิ่งที่อดีตผู้ใหญ่บ้านพูด เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยก็แบกรับมาหลายครั้งหลายยุคหลายสมัยนะครับการถูกเลือกปฏิบัติ การค้นหาความเป็นธรรมจากอำนาจ และพบว่าเรากลายเป็นผู้ถูกกระทำดังนั้นในความรู้สึกร่วมแบบนี้ ให้ความมั่นใจไว้นะครับว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย จะยืนข้างพี่น้อง จะใช้กลไกรัฐดูแลและก็มอบประโยชน์ให้กับพี่น้อง อย่างถูกต้องและเต็มกำลังความสามารถส่วนใครจะเป็นว่าที่นายกกับผมไม่ทราบพี่น้องต้องรอฟังหมอชลน่านคนเดียวครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ
ขอบคุณมากมากทุกท่านครับก็ผมเข้าใจครับวันนี้อาจจะมีประเด็นบางประเด็นที่ยังพูดคุยไม่จบนะครับแต่ว่าผมว่าเชื่อว่าท่านสสจุลพันธ์ครับอยู่ใกล้ชิดกับพื้นที่อยู่แล้วมีอะไรก็ฝากส่งข้อความมาจากทางให้กับทางท่านสสได้เลยครับแล้วท่านสสเองก็จะมาส่งต่อให้กับทางพรรคเพื่อไทยครับนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับขอบคุณมากครับรบกวนเรียนเชิญถ่ายรูปด้านหน้านะครับ อ๋อครับเดี๋ยวไปข้างหน้ากันได้